สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel วันนี้มีบอนสวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนแห่งความสวยงามครับบอนช่วงนี้จับต้องได้แล้วรีบเลยนะครับผมราคาเบาๆเบบี้มาฝากกันอีกเช่นเคยวันนี้นะครับ ดูแลสุขภาพห่วงใยสุขภาพครับอย่าลืมนะครับให้แคนซีพัทตอบโจทย์ ที่บอกนะครับว่าผมเองเป็นภูมิแพ้นะครับ สามถึงสี่สิบ ปีตอนนี้ สิบกว่าวันนี้คือมีความสุขมากตั้งแต่วันแรกนะครับที่ได้เอาแคนซีพัทนะครับได้ทานแคนซีพัทนะครับบอกได้เลยครับว่าหลับสนิทมากตอนนี้แล้วอาการภูมิแพ้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเรื่องของมีถามเข้ามาเรื่องของคนที่เป็นเบาหวานนะครับที่เป็นแผล แคนซีพัทตอบโจทย์ดีมากครับแล้วก็คนที่เป็นซีดด้วยนะครับ อ่ะวันนี้มาดูกันนะครับว่าแคนซีพัททำไมถึงจอบตอบโจทย์ที่เห็นผลชัดเจนได้เร็วมากนะครับจะเปิดตัวเป็นทางการในเดือน มกรานะครับมกราคมที่จะถึงนี้นะครับจะเปิดตัวเป็นทางการแต่ตอนนี้คือผมนำจากหลังบ้านมานะครับมาแบ่งปันกันนะครับในนี้จะมีภูคาวหรือคาวตองนะครับ นะครับที่หมักถึงหกเดือนเต็มๆนะครับสกัดเข้มข้นแล้วก็มีเบต้ากลูแคนนะครับ เบต้ากลูแคนนะครับผมที่ได้มาจากยีสต์นะครับแล้วก็ตัวที่สามนั้นนะครับจะเป็นขมิ้นชันนะครับขมิ้นชันส่วนตัวที่สี่นั้นเป็นมะขามป้อมวิตามินซีจากมะขามป้อมรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่ห้านั้นเป็นผักเชียงดา แล้วส่วนตัวที่หกนั้นเป็น กัญชานะครับสารสกัดจากกัญชาที่เข้มข้นนะครับสารสกัดนะครับจากกัญชาคือสกัดจาก ความเข้มข้นของกัญชาที่ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็แห่งความสวยงามตรงนี้บอกได้เลยนะครับว่าตอบโจทย์ชัดเจนมากก็เลยเห็นผลเร็ว คนที่นอนไม่หลับนะครับใช้เวลา ทานไปไม่เกินสักห้าหรือสิบนาทีครับหลับสนิทมากแล้วตื่นเช้าทีเดียวเลยแล้วคนที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้จามนะครับทานยาปฏิชีวนะบ่อยมากเลยนะครับนั่นคือปัญหาตามมานะครับแล้วสิ่งที่สำคัญครับท่านจะไม่ได้ทานยาปฏิชีวนะแล้วให้ แคนซีพัทตอบโจทย์ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่มั่นใจในหนุ่ม UB channel นะครับที่สั่งเข้ามาหลายท่านด้วยกันนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับแล้ววันนี้ก็จะส่งอีกนะครับในได้หลายที่นะครับขอบคุณมากนะครับแคนซีพัทราคาขายข้างกล่องนะครับ มกรานี้นะครับก็จะเปิดตัวอยู่ที่กระปุกละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้นะครับในไลฟ์นี้นะครับท่านใดที่ทักเข้ามาราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมห้าร้อยเก้าสิบ บาทเรามีเก็บปลายทางด้วยนะครับเพื่อความสะดวกของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอาวันนี้มาแบ่งปันนะครับศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง มีปัญหาเรื่องราวสุขภาพอะไรครับทักกันเข้ามาได้นะครับความเริ่มต้นวันนี้ครับแห่งความสวยงามดูด้านนี้เลยวันนี้ขอบคุณทุก ท่านด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ขอบคุณในช่อง YouTube ด้วย มาดูครับทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญโอ้ยดูแลมาได้สี่เดือนห้าเดือนนะครับต้นเล็กๆตอนนี้โตแข็งแรงแล้ว ทรัพย์เจริญนะครับเอาจัดไปนะครับทรัพย์เจริญวันนี้ จัดให้ที่แปดร้อยหกสิบบาทนะครับทรัพย์เจริญ มีทางด้านของมณีวาสนาครับมณีวาสนาตัวนี้แยกหน่อนะครับมณีวาสนาโอ้โหสวยมากครับ สวยจริงๆครับมณีวาสนากระถางนี้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาทครับมณีวาสนา มีทางด้านของความสวยงามนะครับเศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านครับ สวยมากครับเศรษฐีพันล้านเอาวันนี้จัดให้พิเศษนะครับเศรษฐีพันล้านกระถางนี้นะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทครับนั่นเห็นไหมมาเซอร์ไพรส์อีกนะเสียงดังฟังชัดครับไม่เป็นภูมิแพ้แล้วก็เลยมีความสุขมากเลย มาดูหูช้างด่างเหลืองครับ ดูเขามีลูกเลยนะ มีลูกน้อยขึ้นมาด้วยนะครับโอ้โหหูช้างด่างเหลืองอ่ะห้าร้อยเก้าสิบบาทครับหูช้างด่างเหลืองได้ต้นเล็กติดไปด้วยนะครับ สวยมากสวยมาก เพชรเมืองนนท์เพชรเมืองนนท์ครับ เพชรเมืองนนท์ โอ้สวยมากครับเพชรเมืองนนท์กระถางนี้ วันนี้จัดให้นะครับเพชรเมืองนนท์กระถางนี้ครับผม หกร้อยเก้าสิบบาทครับเพชรเมืองนนท์ สวยมากสวยมาก รักเอ่ยรักเอ่ยครับอ่า เอฟ ซี ที่ถามก็มาบอกราคาเบาๆได้หรือยังเอาได้แล้วครับรักเอ่ยกระถางนี้พิเศษนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทครับรักเอ่ย อืม แล้วก็มีทางด้านของแห่งความสวยงามครับ พัทยาพัทยาหน้าชมพูครับผม สวยมากครับพัทยากระถางนี้ครับ จัดให้พิเศษสามร้อยเก้าสิบบาทครับพัทยา สวยจริงๆครับ มาดูเกาะเกร็ดครับเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดวันนี้มีอยู่สามกระถางนะครับ กระถางที่หนึ่งนะครับโอ้โหมีติดแดงมาด้วยนะครับหน้านี้สวยนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทครับ เกาะเกร็ดนะครับ อีกหนึ่งกระถางครับ ดูความสวยงามของแกะเกาะเกร็ดนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทครับ ดูกระถางที่สามครับกระถางที่สามครับสวยๆ หกร้อยเก้าสิบบาทครับเมืองเกาะเกร็ดวันนี้มีอยู่สามกระถางด้วยกัน ตามมาด้วยทางด้านของสีกาญจนาภิเษกครับสีกาญจนาภิเษก เอามาแบ่งปันกันไปนะครับวันนี้ราคา baby baby นะครับผม หกร้อยเก้าสิบบาทครับสีกาญจนาภิเษก แววดาวครับแววดาวโอ้โหใบใหม่ห้ามมาเลยครับแววดาว สวยๆนะครับแววดาวสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับแววดาว ชายชลสวยๆครับชายชลมาแบ่งปันมาฝากกันนะครับ สามร้อยหกสิบบาทครับชายชล สวยมากสวยมากเมื่อก่อนต้นละเป็นหมื่นโอ้ยจำไม่ลืม ดูครับทางด้านของธาตุบางแก้วสวยๆครับธาตุบางแก้ว ฟอร์มใหญ่มากแล้วนะครับธาตุบางแก้ว สวยจริงๆครับ หกร้อยเก้าสิบบาทครับธาตุบางแก้ว แห่งความสวยงามครับนั่นก็คือเพชรสุวรรณโชติเพชรสุวรรณโชติ โอ้โหสวยจริงๆครับกระถางนี้ วันนี้จัดให้นะครับเพชรสุวรรณโชติหกร้อยเก้าสิบบาทครับ สวยมากๆเลยนะครับ เพชรสุวรรณโชติ เจ้ากรุงเวียงไตรครับเจ้ากรุงเวียงไตรเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วฟอร์มนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับวันนี้จัดให้เจ้ากรุงเวียงไตรนะครับ แปดร้อยเก้าสิบบาทครับเจ้ากรุงเวียงไตร สวยจริงๆนะครับ ตามมาด้วยทางด้านของรัตนสินครับรัตนสิน เอาจัดให้นะครับกระถางนี้วันนี้สามร้อยเก้าสิบบาทครับรัตนสิน หงแดงครับหงแดงสวยๆครับหงแดงวันนี้จัดให้พิเศษนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทครับหงแดง สวยมากสวยมาก จำตามไปด้วยทางด้านของปราสาททองครับปราสาททองสวยๆครับ สามร้อยเก้าสิบบาทครับปราสาททอง เสียงดังฟังชัดครับภูมิแพ้ไม่เป็นแล้วครับแข็งแรง ตอนนี้นะครับดูครับคุณหญิงครับคุณหญิง เอาจัดให้นะครับคุณหญิงกระถางนี้สองร้อยเก้าสิบบาทครับ โอ้โห อ่ะ เอฟ ซี บอกว่าเอาราคาเบาๆหน่อยนะทั้งหนุ่มอ่ะ นี่เทวาสุวรรณใช่ไหม เทวาสุวรรณครับเทวาสุวรรณ โอ้โห
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เทวานฤมิต
พูดผิด เทวานฤมิตโอ้ยขออภัยนะครับ เพิ่นเสียงดังฟังชัดเพิ่นมั่นใจไง นะครับเพิ่นไม่เป็นน้ำมูกแล้วนะครับ นอนหลับลึกหลับสบายครับเทวานฤมิต เสียงดังฟังชัดครับ จัดให้นะครับเทวานฤมิตวันนี้หกร้อยเก้าสิบบาทครับ เทวานฤมิต มาดูแห่งความสวยงามครับมณีล้อมเพชรครับมณีล้อมเพชร โอ้หน้านี้สวยมากครับ กระถางนี้พิเศษนะครับมณีล้อมเพชรกระถางนี้วันนี้จัดให้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาท อ่ะ จัดไปนะครับแห่งความสวยงามครับหนึ่งความสวยงามมณีจันทร์มณีจันทร์ครับคราวนี้มณีจันทร์โอ้สวยมากครับมณีจันทร์ จัดให้นะครับมณีจันทร์อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบบาทครับมณีจันทร์ เทพสายรุ้งครับเทพสายรุ้งกระแสแรงแรงห้าหกพันครับ วันนี้จัดให้พิเศษนะครับเทพสายรุ้งหกร้อยเก้าสิบบาทครับ เทพสายรุ้ง ดูทางด้านของแห่งความสวยงามครับ เมืองขอนแก่นครับเมืองขอนแก่น เอาจัดให้นะครับเมืองขอนแก่นวันนี้ครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ เราแพ็คแบบตะกร้านะครับแบบตะกร้านะครับผมมีเก็บปลายทางด้วยไม่ใส่กล่องนะครับเอาแบบตะกร้านะครับ เศษ อะไรนะ
เศรษฐีสุพรรณ
เศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณโอ้ยน่าชมพูมาเลยครับสวยมากครับเศรษฐีสุพรรณ เอาจัดให้พิเศษวันนี้นะครับเศรษฐีสุพรรณครับสามร้อยเก้าสิบบาท ดูครับแหลมทองแหลมฉบังครับแหลมทองครับแหลมทอง จัดให้พิเศษครับแหลมทองนะครับตะกร้าต้องสูงแน่เลยใส่ตะกร้านะครับไม่ใส่กล่องนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ตะกร้าน่าจะสองใบอะ สูงๆนะครับ มาดูทางด้านของศิลาหุ้มทองครับ ต้นไม้มูลค่าหลักหมื่นหลักแสนนะครับวันนี้จัดให้พิเศษนะครับกระถางนี้พิเศษมากวันนี้ โอ้ยดูหน้าเขาสวยมากครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับศิลาหุ้มทอง ตามมาด้วยแห่งความสวยงามครับนั่นก็คือหนุมานประสานกายหนุมานประสานกาย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาทครับหนุมานประสานกาย โอ้สวยมากสวยมาก ดูทางด้านของจุฬาลงกรณ์ครับจุฬาลงกรณ์ สวยๆแบบนี้ครับจุฬาลงกรณ์นะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับจุฬาลงกรณ์ แพ็คแบบตะกร้าบางทีก็มี สองสาม ใบนะครับตะกร้านะครับ ดูทางด้านของเจ้าปอแก้วสวยๆครับดูใบนี้นะครับทีเด็ดเลยครับเจ้าปอแก้ว วันนี้จัดให้นะครับเจ้าปอแก้วครับกระถางนี้อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทครับเจ้าปอแก้ว ดูอสงไขยครับอสงไขยวันนี้โอ้อสงไขยมีสองกระถางวันนี้ครับอสงไขย เอาจัดให้นะครับอสงไขย กระถางนี้นะครับเอากระถางแรกก่อนนะครับอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทครับอสงไขย กระถางเล็กนะครับแปดร้อยหกสิบบาทครับ สวยมากสวยมาก ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์กัดสีมาแล้วแล้วครับทศกัณฐ์นะครับทศกัณฐ์เอาจัดให้นะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับทศกัณฐ์ เป็นไม้ที่มีมนต์เสน่ห์ของเขานะครับ ต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะกัดสีนะครับ นารีบูรพาโอ้โหใบใหม่ครับพระคุณท่านฮาร์ปมาเลยครับ นารีบูรพา ไม้เรือนหมื่นเรือนแสนนะครับนารีบูรพานะครับวันนี้หกร้อยเก้าสิบบาทครับนารีบูรพา มีทางด้านของของของยอดมงกุฎครับต้นนี้ยากหน่อนะครับยอดมงกุฎสวยมากครับ จัดให้พิเศษนะครับยอดมงกุฎกระถางนี้หกร้อยห้าสิบบาทครับ อีกหนึ่งกระถางครับ สวยมากครับยอดมงกุฎนะครับ หกร้อยหกสิบบาทครับ ซับพนมสวยๆครับซับพนมซับพนมครับ โอ้สวยมากครับ วันนี้จัดให้นะครับซับพนมที่ห้าร้อยหกสิบบาทครับซับพนม วิรัญญาวิรัญญาครับโอ้โห สวยมากครับ เป็นบอลกาบที่สวยมากครับวิรัญญานะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทครับวิรัญญา สวยจริงๆเอกราชครับเอกราช สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับเอกราชสวยมากครับ มาดูมาเซอร์ไพรส์กันต้นนี้ครับนี่ก็คือทางด้านของเพชรราชาครับเพชรราชา แปดร้อยหกสิบบาทครับเพชรราชา โอ้ยเธอสวยมากครับสวยจริงๆครับ แล้วฮาร์ปนะครับทั้งสามใบล่าสุดด้วยเพชรราชา ตามมาด้วยทางด้านของแห่งความสวยงามครับไม้เรือนแสนนะครับนี่ก็คือนพเก้านพเก้า วันนี้จัดให้นะครับนพเก้ากระถางนี้ครับผมพิเศษเลยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับนพเก้าอ่ะ ดูความสวยงาม ก่อนซื้อกันเป็นแสนเป็นหมื่นนะครับเอา ขุมทองขุมทองหัวน่าจะใหญ่แล้วขุมทองครับ จัดให้นะครับขุมทองกระถางนี้ครับผมหกร้อยเก้าสิบบาทครับขุมทอง ตามมาด้วยหลวงเมธครับหลวงเมธครับ สวยมากครับหลวงเมธครับ แปดร้อยหกสิบบาทครับหลวงเมธ สวยจริงๆครับ เยี่ยมตะวันครับเยี่ยมตะวันเอาจัดให้วันนี้เยี่ยมตะวันนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับเยี่ยมตะวัน สวยๆแบบนี้นะครับ แห่งความสวยงามครับ พญาขอมเนาะ พญาขอมพญาขอมครับ หกร้อยเก้าสิบบาทครับพญาขอม โอ้สวยมากสวยมาก นี่เป็นอ่า อะไรนะ
พญานาคราช
พญานาคราชพญานาคราชครับสามร้อยเก้าสิบนะครับพญานาคราช แหมพอพอออกมานอกจากตู้หน่อยทำเป็น เออเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ฟื้นครับ รู้นิสัยเขา แสนรักครับแสนรัก ดูความสวยงามของแสนรักครับ แปดร้อยเก้าสิบบาทครับแสนรัก แล้วตามมาด้วยทางด้านของเบญจรงค์น้ำทองครับเบญจรงค์น้ำทอง สวยมากครับหกร้อยเก้าสิบบาทครับเบญจรงค์น้ำทอง เจ้าจักรพรรดิครับเจ้าจักรพรรดิเอาจัดไปเจ้าจักรพรรดินะครับ สี่ร้อยหกสิบบาทครับเจ้าจักรพรรดิ สุดท้ายแล้วนะครับแห่งความสวยงามนั่นก็คือณเมืองนนท์ โอ้ยเคยซื้อขายกันต้นเป็น หลายหมื่นบาทนะครับฟอร์มนี้ณเมืองนนท์นะครับ กระถางนี้จัดให้พิเศษนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับณเมืองนนท์ เราส่งต้นไม้ตามปกแล้วก็มีเก็บปลายทางเราแพ็คต้นไม้แบบตะกร้านะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ปัญหาตรงไหนก็แล้วแต่นะครับโทรเข้ามาได้แล้วจะเล่าให้ฟังนะครับในแคนซีพัทนี่นะครับถึงทำไมถึงตอบโจทย์ได้เร็วมากเลยศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง รักสุขภาพรักตัวเองภูมิแพ้เบาหวานไซนัสริดสีดวงนอนไม่หลับครับ แคนซีพัทตอบโจทย์ราคานะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทในไลน์นี้แล้วเก็บปลายทางด้วย ให้ เอฟ ซี ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมีโชคดีตลอดกาลขอบคุณครับ